โอ้เดี๋ยว
ใช่ธรรมชาติวะเด้อ
โอ้เฮ้ชัดเข้ามาถึงบ่ายใจนะร่มรื่นพี่น้องนะ
อืม
นี่ที่นี่ที่ไหนครับวะนะคะ
ที่นี่ที่ปากพูนตำบลปากพูนจริงๆแล้วตรงนี้มันมีที่มาที่นี่ก็คืออุโมงค์อเมซอนแต่ว่า
อืม
นะ
จริงๆแล้วเนี่ยเพราะว่าอเมซอนมันเหมือนเจอกาแฟ
โอ
เมื่อชื่อร้านกาแฟ
้
ใช่ครับแต่ว่าพอเป็นที่มาตรงนี้ท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยท่าน
ค่ะ อ่า
ค่ะ
ชุติพงษ์จุนเจริญเนี่ยท่านบอกว่าที่นี่มันต้องเปลี่ยนให้ได้ตามบรรยากาศของภูมิสังคม
อืม อื
อ๋อ
ก็เลยให้ตาเงินสดมาแสนหนึ่ง
ม เส้นหนึ่ง
แสนมาเป็นรางวัลในการจัดตั้งตอนนี้เสร็จแล้ว
อ่า
ออกมาเป็นชื่อจัดเจแล้วนคราพระนาเลน
นครามาจากไหนคะ
นคราก็คือเมืองนครอันสะอาดพระนาเลนก็คือป่าชายเลนและมารวมกันสองคำเนี่ยมันทำให้
อ๋อ
อ๋
เห็นความยิ่ง
ชื่อเพราะ
อ
ใหญ่ของอุโมงค์เนี่ยก็คืออุโมงค์นคราพระนาเลน
อื ม
นักคราพนาเรน
พระนาเลนใครไม่เคยมาให้มาแล้วท่านจะเห็นของดี
เออ เออ เออ
โอวานาคารายังมีพนาเรนเอ้ย
ครูโมโนราสักพันทีครับโอ้
ป้างป้าง
ถ้ามาเที่ยวปากคูนพี่น้องนะต้องได้มาสัมผัสเลวกับอุโมงค์นคราพนาเรน
อืม อ่า
ซึ่งเป็นอุโมงค์ป่าโกงกลางขนาดใหญ่
ค่ะแล้วก็เล็กเดียวที่หนังเรือมาเรื่อยๆเนี่ยเราสังเกตเห็นริมลิงค่ะ
นิ่มนิ่ม
ค่ะ
ริมลิงเนี่ยเรามีเห็นป่าตีนกันแสดงว่าถ้าป่าตีนอยู่เนี่ยอุดมสมบูรณ์ค่ะ
ปาเต สมุด
เห็นปู่เปียวกัน
เออ เอ
พูดด้วย
คือที่นี่พูดง่ายๆว่าระบบนิเวศยังอุดมสมบูรณ์มา
อ มันค่ะ
นะมาศึกษา ธรรมชาติระบบเชิงนิเวศแถวนี้ได้เลยค่ะเราตานุ่นนะคะ
อืม
เปรี้ยวเปรี้ยวเยอะ
เปียวเหรอคะ
อืม
กุ้งง้อยปูปลาจะมีหมดข้าแต่น้ำเต้าเชื่อไง
อืม
คือนี่ต้นไม้
ไฮโลเลยกันนะไฮโลกัน
ควรนะครับคือต้นไม้เนี่ยมันขึ้นเองแบบธรรมชาติหรือว่าเราไปดึงมันลงมาเป็นอุโมงค์เนี่ยครับ
มันขึ้นเองเป็นธรรมชาติแล้วก็มันเข้าหากันเองมันเป็นธรรมชาติที่ห้าอยาก
อืม
อืม
นะครับที่ว่านครศรีธรรมราชตรงนี้ก็เป็นจุดแรกจุดเดียวของปากปูนเนี่ยที่เนี่ยตรงนี้กับผู้บริหาร โดยเฉพาะท่านนายก
ครับ
ค่ะ
ปูเนี่ยท่านให้ความสำคัญมากเลยนะครับท่าน
อืม
อืม
ก็เลยทำตรงนี้เป็นที่ท่องเที่ยว
อื
คน
ม
อืม
มาจากที่อื่นเหนื่อยๆอยากมีพบธรรมชาติแบบเนี้ยให้
อ่า
ค่ะ
มาที่นี่เห็นมาเด็กเดี๋ยวน้องปกรณ์นี่ลงแต่มีหานะร้อยเห็นไหม
โอ้ย
เห็นมาปลาว่านั่นก็เดี๋ยวนะ
ค่ะ
signature
ปลาดาบว่านปลาดาบแล้วก็ปลาเล็กๆมาทำเป็นปลาเส้น
ปลาดับว่าน โอ้โห สุดยอด
คือเรามาแปรรูปอาหารเอง
ไปรู้หมด
เมนูนี้ไม่มีที่ไหน
ที่มาบันนี้ก็คือผู้ใหญ่ กระจาย เจ้าวาสิทธิ์
อืม
คือฐานะความสำคัญกับประมงที่เหล็กที่นี่เป็นการประมงแบบอย่างผิดกฎหมายเช่นใจวนตา
ค่ะ
อ่า
เหล็กใจ อะไรประมาณนี้ซึ่งก็เลยบอกว่า
อืม
อันนั้นก็คืนให้คืนกลับมาแล้วก็ให้
อ่า
อุปกรณ์ใหม่ไป
อ่า
อืม
แต่แล้วก็ให้มาพ่อนกับกลุ่มที่ผู้ใหญ่ก็ตั้งไว้
อืม ก็คือไม่ได้ห้ามก็ทำมาหากิน
ทำให้ ถูก
อ่า
แต่ให้ทำถูกต้องตามกฎหมาย
ต้องทีเนี้ย
คือเอาอุปกรณ์ไปทำให้ทุกกอง
ใช่ทีเนี้ย
ได้ขึ้นเข้าไป
คือ ให้สัตว์เล็กๆน้อยๆนี่ได้มี
มัน
ได้มีโอกาสเกิด
โอกาสลดไปเจริญเติบโต
ถูกต้อง
ได้ค่ะ
มั่ง
แต่แล้วพอว่าเขาไปห้าพอได้มาหมากเราไปค่ายบางทีราคามันถูก
อืม
อืม
ก็จำเป็นต้องหมักแปรเป็นปลาว่านเนี่ยมาเดี๋ยวเรากินร่อยมามันมีราคา
เออ
ทีนี้
มีราคา
อืม
ในส่วนของบรรณชนเองเนี่ยวันนี้เราได้มารวมกับราชภัฏ
ค่ะ
ในการทำวิจัยเนี่ยคือเรามองว่าวันนี้อะไรก็แล้วแต่ถ้าไม่ผ่านการวิจัยผู้บริโภคก็จะมองว่าเฮ้ยยังไม่ใช่
นะ
ค่ะ
ยังไม่จริง
อุ้มยาชาบานเลยเทคโนโลยียังไม่ทันข้ามมาที่
เอ็นมาวันนี้พอราชภัฏมาทำวิจัยปั๊บเนี่ย
ค่ะ
โอ้กระจู
เขาเฉือมันเขาเฉือตื้อเลย
เออ
ราชภัฏโมอะไรโมราชภัฏเนี่ยคือเข้ามาช่วยเหลือคืออะไรที่ขาดตกบกพร่องราชภัฏเขาช่วยเสริม
มา ช่วย
อ่า
แล้วเห็นว่านี่กลางคืนนี่มีชมหิ่งห้อยด้วยเหรอคะ
จริงอ้อยด้วย
โซนนี้เหรอคะ
อ๋อยังมี
โอ้ยนี่ถ้ามาเที่ยวนครนี่ฉันคนนครแท้ๆค่ะถ้าทั่วนะค่ะยังไม่เจอ
ฉันยังไม่รู้เลย
โรแมนติกมากเลยอ่ะกลางวันแบบว่าชมปลากุ้งกลาง
กลาง
แล้ว
ใช่
คืนชมกระซื้อ
ก็ ไม่จ่ายมั้ง ชมหิ่งห้อย
มา
อ๋ออิงงอย
แล้วไม่ทราบว่าถ้าว่ามีโอกาสอยากนัดตานัวหน้ามาชมหิ่งห้อยบ้างได้ไหมคะ
ได้เนี่ยมาแบบเนี้ยมากลางคืนมาเปรียวมาธรรมชาติมาเลยสุดยอดสุดยอดจริงๆหนักวักมัน
ได้ อืม ค่ะเดี๋ยวฉันก็พาเพื่อนมาโลนอกวักมั่ง
บอกกับหัวหน้าเชิญมาเลยอีงอยบอกกับท่านรุ่นนกวัก
ตัวหนึ่งวัน
เอาคนละสไตล์กันเลย เออ
แต่เคยบอกได้เลยนะธรรมชาติดีนี่ถ้าสมมติว่า
ค่ะ
นักท่องเที่ยวต้องการที่จะลงมาเที่ยวปะเนี่ยเราต้องมีการจองหรือว่าเราสามารถติดต่อสื่อสารทางไหนได้มั้งคะ
จริงแล้ววันนี้คนที่เป็นหัวเรือใหญ่ก็คือผู้ใหญ่
ค่ะ
นะครับผู้ใหญ่กระจายจากว่าทิศในความนำเรียนก็คือเป็น
อืม
อืม
ค่ะ
ประธานกลุ่มอยู่นะครับแต่ว่าทางนี้ทางนั้นในส่วนของภาครัฐเนี่ยวันนี้ทางเทศบาลปากพูนเนี่ยเขาก็เป็นหัวเรือ
ค่ะ
อืม
ใหญ่นะครับในส่วนของผมก็ในจุดของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัด
อืม อืม
นะครับเราก็เป็นคนที่จะคอย
อืม
support ใครที่จะมาจะอะไรเป็นเนี่ยเราก็ดูแลอยู่
อืม
อืม
อ๋อครับ
เราโชคดีโชคดีผมติดต่อถอยหลังมานิดเดียวก็คือตอนผู้ว่าตนาพินันเพื่อฟ้องกัน
อืม อืม
นะครับท่านก็ให้ความสำคัญกับเรื่องการท่องเที่ยว
ค่ะ
ครับ
พอท่านบอกว่าเศรษฐกิจมันจะปรุงได้ก็คือเริ่มที่การท่องเที่ยวเป็นหลัก
อืม
อ่า
ค่ะ
ทีนี้พอท่านเริ่มทำปั๊บมีเปลี่ยนชื่อท่านก็จนเกียรติเพิ่งมานะ
เออ
อ่า
เพิ่งมาเลยวันที่5 ตุลานะครับท่านก็มาจับโต๊ะเลยนะ
ค่ะค่ะ
ฐานกับปกติคือเป็นโรงที่นี่อยู่แล้วแต่รู้ว่าได้แต่
ครับ ใช่ครับ เคยเป็นรองอยู่ที่นี่เพราะว่าเป็นเรื่องนี้เป็นเรื่องเดิมเข้ามาต่อยอดเลย
อ่า
ทำไมตรงนี้มันคือน้องก็เลยนะเรื่องการท่องเที่ยวเมืองโคนเนี่ยมันจะโยงมัด
อืม
อืม
ค่ะ
นะครับ
เพราะว่าฉันน้อยใจอยู่อย่างค่ะท่านหัวหน้าค่ะเมืองโคนน่ะเป็นเมืองร่องอยู่นานจังแล้วนี่ร่องอยู่ร่องเพื่อนนานจังแล้วทั้งที่ว่าเราจังหวัดที่ว่าใหญ่เป็นอันดับสองของภาคใต้แล้วมีทรัพยากรจังหู้อาจารย์ค่ะ
เออ เออ คนนี้ไม่รองเนี่ยเพราะว่าเรามีสนามบินไม่เดียวนานาชาติได้ไหม
เออ อ่
เห็นมาเรามีห่วงช้างก็ไปรับไหนเห็นไหม
เข้าสั่งห่วงได้เลยทีนี้
มี เที่ยวบินเยอะแยะเห็นมาข้องปนำจนก็มีโซนโอท็อปอยู่ที่สนามบินนะ
ค่ะ
อืม
มีอยู่มีทุกอย่างปนำจนจะเอาของดีต่างหมดของนครไปไว้ที่นั้นมาเลยซื้อรวมมาเลย
ไปร่วมมาที่นั่น โชว์เลยโชว์นักท่องเที่ยวเลย
ราคากับปกติเหมือนไปซื้อมาจากหมู่บ้านเลย
ครับ เออ
อืม
ฉะนั้นตรงนี้เป็นการเชิญชวนไปในตัวเลยว่า
อืม
ค่ะ
นครเรามีที่จำได้ด้วยนะครับที่สนามบิน
อืม
ต่อไปไม่โร่งเลยวัน
นี่บอก โอ้แล้วไม่ร้องแล้วเลยนะ
ไม่รอดนะไม่รอดนะ
นี่เราสู้ต่างจังหวัดได้เลยนะช่วยเมื่อนี้ช่วยว่าเมืองท่องเที่ยวลักลาวอ่ะโอ้
สู้ได้ สู้ได้ ที่สำคัญมันไม่ไกลเห็นไหมไม่ไกล
นะ
เออ
จากเมืองเลยนิดเดียวเลยนะครับไม่ใช่กี่กิโลเลยมาถึงลงแล้วมาถึงเนี่ยนะครับน่ามา
เออค่ะท่าน เออ
ครับ
ฉะนั้นหลังจากนี้ก็เป็นหน้าที่ของเรากันเลยแหละในท่านาพลละเมืองของเมืองนครศรีธรรมราชเอียนวดกับมาดามเดียก็ทำซื่ออยู่แล้วในสังคมโซเชียลก็จะช่วยเป็นอีกปากเสียงหนึงในการกระจาย
นะ เราต้องช่วยเลย เออ ไปทางโลกออนไลน์
ไปทางโลกออนไลน์นะครับท่าน
ค่ะ
เนี่ยพี่มองว่าต้องขอบคุณน้องๆสองคนเลยว่านครเราเนี่ยใครก็ได้นะครับที่ข้ามาท่านสร้างให้คนนครได้มีรายได้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อืม
อืม
หนึ่งได้บุญสองได้เจียวตามได้นกและเราได้มีเพื่อนการทำงาน
อืม
อืม
ลักษณะแบบนี้ก็เรียกว่าการบูรณาการถ้าพูดถึงรัฐที่หลันปลัดกระทรวงมหาดไทยแต่แรกประจำก็คือการบูรณาการงานกัน7ภาคี
ค่ะ
อ่า
นักเรียนเป็นเนี่ยครับมันจะมีต้นไม้ต่างปากรัฐต่างปากเอกชนเหมือนต้น
อืม
ครับ
น้องนักเนี่ยเข้ามาช่วยกันเป็นปลาเป็นหนัก
อืม
เออ
ข้าวมันเป็นการสู้ทีนี้ถ้าเราได้เรื่องการท่องเที่ยวมาจัดต่อไปเนี่ยเหมือนผ้าเนี่ยต่อไปเหมือนผ้าโตผ้าบา
พลาดเลย
ครับ
ติกผ้ามัดยอมเนี่ย
เออ
ก็ทำค่ายได้
นครเราดังมาแน่นอนลงมาตอนนี้เราประกวดผ้าเราข้าวซ่อมพื้นในระดับประเทศนะ
เออ
โอ
จ้ะ
นี่เราเริ่มจะประกวดวันที่31นี้
้
อืม
อืม
กลุ่มของบิดหนองตุ๊กแกกับกลุ่มของเจียนใหญ่นี่นะครับกับของเครื่องต้มเครื่องหัตถกรรมของอาจารย์นิคมเนี่ย
อืม
จ้า
สามกลุ่มที่เขาถ้าได้รางวัลก็คือ องค์กรยิ่งศรีวรรณวลีเนี่ยเป็นคนตัดสินเองนะครับ
อื
ฉะนั้น
ม
ก็ทุกข้อเราได้
นี่เป็นเรื่องที่ดีถ้าได้ปั๊บเนี่ยความอลังการของนครเรื่องของการทำเรื่องผ้าซึ่งผ้าตันปลัดกระทรวงเนี่ยตันเน้นย้ำไม่ให้เป็นที่เคมีนะ
อืม จ้ะ
ที่ธรรมชาติ
เออ
ธรรมชาติที่สุด
นี่ไอ้ตอนกงกลางใบกงกลางนี่ผ้าไปยอมทำที่ได้หมดเลยนะแล้วก็มา
ค่ะ ค่ะ
อืม
ทำผ้ามันจะทำให้ มันไม่ไอ้ที่แต่มันไม่เป็นอันตรายกับผิว
อ่า
ฉะนั้นตรงเนี้ยแต่กว่ายิ่งที่วันมันบอกว่าไอ้ดีที่สุดก็คือผ้าจากสี
เออ
ธรรมชาติ
ธรรมชาติ
นี่ตาหนวนามารับตำแหน่งนานหรือไม่คะ
อืม
โยนนั่นอย่างเดียวแต่ว่าเพิ่งเป็นไปในการจังหวัดเพราะว่าตัวเล็กก็ไม่เป็น
เออ ไม่แต่ว่าคือแบบ
ที่เนี่ยบางหมากเลยฐานครับ
ไม่ใช่แต่ว่าแบบว่าความคิดอะไรแกแบบก้าวหน้ามากเลยนะ
แต่ความคิดก้าวหน้าฐานอย่างเดียวไม่ได้ก็คือทุกภาคีทุกเครือข่าย
อ่า
ถูกต้อง
ต้องช่วยกันเลยครับ
ถูกต้อง
เออต้องช่วยกันฐานยาย
เหมือนเราปันนี้เราสู้ทางออนไลน์
ยายฐานทำคนเดียวปื้อแล้ว
ไม่ได้ให้ฐานทำ
มัน
เออ
คนเดียวก็ไม่ได้ค่ะต้องช่วยกันคนละอิดคนละอุ้ยเพื่อ
มัน
ค่ะ
จังหวัดเราเองค่ะ
ค่ะ
พี่จะลาวตัวอีก
เออ
ค่ะ
นิดนึงวันนี้นะพี่ไป สิทธิชนมา
อืม
วันนี้เนี่ยเรามองว่าการปลูกผักที่เด็กเรามองว่าการปลูกผักเป็นเรื่องปกติแต่
อืม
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 วันนี้พอราชการภาครัฐเข้ามาบอกว่าให้ปลูกแต่อย่างน้อยครัวเรือนละ30 ชนิดวันนี้น้องเชื่อไหมว่าทุกคนปลูกพอปลูกเสร็จเนี่ยมันก็กลายมาเป็นว่าผักที่เรามีนอกจากเราได้กินแล้วเราให้เพื่อนแล้วเราได้ใกล้แล้วเขามันยังไม่มั่นคง
อืม อืม อืม
วันนี้เนี่ยพี่ได้คุยกับพ่อไอองค์การตลาดของกระทรวงมหาดไทย
อ่
อ่า
นะครับกับพ่อบิ๊กเนี่ยคือให้เปลี่ยนไปรวบรวมผักทั้งหมดของนครโดยเฉพาะผักที่ออกมาจากแปลงของน้องนา
า อืม
อืม
ของน้องนานครมีอยู่429แปลงนกเลย
โอ
จังหูเม็ดรู้กันนั้น
อืม อุ้ย
ทุกตายเลยนะถ้าเราไม่ให้ตลาดให้เขาเนี่ยเขาจะเอาผักเราเนี่ยจะไปไหน
แต่ไกลไหนเออ
ทีเนี้ยพี่ก็เลยตัดสินใจว่าพี่บิ๊กเนี่ยมีตลาดก็คือก้าวไปในเรือนจำนครเรามีสี่โรงนะสี่เรือนจำนะปากนัง
อื ม ค่ะ
นาปลู วัยนุ่มและก็ถุงทองเราสามารถ
อืม
อืม
ส่งผักเข้าได้เนี่ยน้องเชื่อไหมว่าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนคนนครในเรื่องของผักและการในแปลงของน้องหน้าเนี่ย
คือจะจำได้ไป
อืม
มันได้ตังค์อยู่ได้อะทีเนี้ยมันต้อง
เออ อืม
แล้วนี่แหละแต่ชัดตรงกันแล้วกับมหาวิทยาลัยราชภัฏ
อืม
อืม
โครงการเข้าป่านาเลการวิจัยของเขานี่ค่ะเรื่องน้ำจีนนี่ค่ะเขาวิจัยเกี่ยวกับซึ่งในการ
อืมอืม อืม
ปัก
ต่างว่าปักนอ
ผักนอผักนอ
เออ
โอ้
ผักนอ
ทำปลือยโรยชูปัก ในท้องถิ่นของเราเนี่ยให้เป็นที่รู้จักได้และคนได้บริโภคมากๆปรากฏว่าราชภัฏเขา
อืม อืม ก็เลยงี้
โอ้
ทุกยอดทุกยอดเรื่อง
ถึงมาบูรณาการกันได้เลยนะโอ
ถูกต้องกับจริงๆเนี่ยเป็นแนวความคิดว่าจริงๆเนี่ยเราไม่ได้ขายผักนอนะ
้
อืม
คือเราขายขนมจีนนะ
มันแหละครับ
เออ
<laughs> แต่ว่าทุกตาย
แต่ว่าฉันกินร่ามโคมอะปักนอ
เป็นมา
เนี่ยชูโม่เติมเนี่ยปนันได้
อะไร
เออ
เออ
อะไร
ชูโม่คุณจบกินพักเออ
เออ
ซึ่งปีในจุดนี้เป็น ก็เรียกว่า ไอ้ผู้สวดโครงการวิจัยของราชภัฏ
อ๋
อื
ก็เรียกว่าเป็น
อ
มมันก็เลยคงโจงกันมา
ใช่ครับคือช่วยก็คือรู้จักกันหมดในเรื่องของอาจารย์ที่ทำวิจัยนะพออาจารย์พอทำวิจัยก็จะบอกว่าให้พัฒนาการจังหวัดลองเอากลุ่ม
โคมาพบกัน
เออ
โอท็อปนี่มาได้ที่ตรงไหนมั่งที่โฟกัสได้ในเรื่องนี้
เอ
อ่า
ซึ่งเปลี่ยนกลุ่มอยู่ทั้งหมดใน4,000กว่ากลุ่มนะ
อ จ้า
ทั้งหมดในกลุ่มโอท็อปนครใน4,000กว่ากลุ่มกิเลสจังมา
อืม จังเลยค่ะ
ที่ในเขาทำอะไรเราก็บอกได้หมดเลยในเรื่องอาหาร
อ่า
ในเรื่องกระจูดในเรื่องผ้าทอมันมีหมดอ่ะฉะนั้นตรงเนี้ย
อืม ค่ะ
อืม
อาจารย์ก็จะเบ่งมาทีนี้มันกลับกลายมาเป็นว่าเราเป็นภาคีกันแต่ทุกทายมันไปตอบโจทย์ที่พี่โพดคือชาวบ้านได้ประโยชน์
อืม ใช่ค่ะ
ใช
สุดท้าย่ผลที่ได้ก็คือชาวบ้านได้ประโยชน์
ตอนนั้นเองที่ทำเลยความหมายใจทุกๆก็คือชาวบ้านได้ประโยชน์แล้วได้อย่างยืนนะไม่ใช่ว่าทำชับช่วยทำทีเดียวเสร็จไปเลย
ตรงนั้นค่ะ อืม แป๊บเดียวคือจบไม่เอาอืม
ไม่เอา ห้องเรานี่ไม่ความมาตรงต่อเนื่องเอ็นเลยแหละเป็นอย่างยืนฉะนั้นตรงเนี้ยไอ้น้องหมายใจว่าการทำงานร่วมกันแบบนี้มันไม่ใช่หวังอะไรเลยหวังให้เป็นความสุขของพี่น้องประชาชน
ต่อเนื่อง ค่ะ อืม แต่ชาวบ้านพอมันมีรายได้ขึ้นมาเนี่ยนะคะชาวบ้านยิ้มได้เขาก็มีความสุขเลยครับ
มันเลย
ก็พาพ่อก็พาแม่ก็มาพาลูกก็พาหลานก็มาช่วยทำถึงไม่ต้องไป
อืมอืม
อ๋อ
ทำงานที่อื่นแล้วทำที่นี่แหละค่ะต้อนรับนักท่องเที่ยว
อืมอืม
อ๋
อืม
เอ
นี่ต่อไปนี่เราอาจจะเป็นเส้นทางการท่องเที่ยวได้เลยนะว่ามาเที่ยวที่นี่ปุ๊บและโปรแกรมไปในโตนะ
ถูกต้อง
เออ
คือ
ถูกต้องถูกต้องเลย
ท่าน
น้องเล่นทุกนี่กรณีก่อนที่เรามาเนี่ยมันต้องก็เดี๋ยวเป็นทริปรายวันหรือราย2 วัน
เออ
มา2 วันพัก1 คืน
เมื่อฐานมีโปรแกรมทัวร์ให้เลยอะนะ
เออ
ก็ทำเลยทำไปนั่นเลยทีนี้มาเลยในหนึ่งคนเนี่ยจะจ่ายตังค์สักกี่บาทแสน
เหลี่ยมเหลี่ยม
เออ
ใช่ไหม
เออ
ถ้าเรียกขาอ้วไป
บวกไปเซ็ตขารถขาเรือขากินขาเทนอนแต่เวลานอนก็ไม่จะไปนอนโรงแรมนะให้
กา กากินเนี่ยปลอมอืม นะ
เออ
นอนโอมสเตย์
เอ
เออ
ให้เรียนรู้กับชาว
อ
บรรยากาศ
บ้านนี่มาขอที่นอนมาเปรียวก่อน
นะ เออ
อ่า
ใช่ไหมแล้วก็ไปอุ้มข้าวกินกันแล้วนอนด้วยกัน
เออนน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 นด้วยกันได้เลยนะ
นะครับมัน นอน นอนด้วย
สมมตินุยเป็นกับผู้ชายได้ไหม
ได้ แต่ก็ให้นอนเลย
โครงการนี้น่าสนใจมาเรื่อง
นวดนะเบาในหัวเรือหนูแกยินอยู่เนาะ ยกในหัวเรือแล้ว
นกนกซึ่งข้างนอกก็มีลักษณะของการแบบ
อืม
หน้าเถียวก็คือหน้าปลาส่วนกัน
เออ
เออ
หน้าปลาหยอกยอตกเบ็ดได้มาก็มาทำประกอบอาหาร
อืม
อืม
นกมาฉะนั้นตรงเนี้ยเป็นเรื่องที่ชวนคุยกันว่าการท่องเที่ยวนี่มันไม่มีวันจบสิ้น
ใช่ครับ
วันนี้เนี่ยผู้บริหารราชการ สูงสุดของนครคือท่านผู้ว่ากระจรเกียรติรักปานิชมานี่เนี่ย
อืม จ้า
จ้า
ท่านให้ความสำคัญมากๆเรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องเพราะว่าท่านบอกว่าถ้าคนมาเที่ยวแสดงว่าคนต้องกินต้องจ่าย
อืม มันค่ะ
จ้า
คนต้องอยู่ต้องนอน
ใช่ค่ะ
ทุกคนได้ประโยชน์หมดตั้งแต่รถเครื่องรับจ้างไปจนถึง
มัน ร้านโชห่วยต่าง
ทุกทั้งหมดได้ทั้งหมด
หมุนเวียนหมุนเวียน
ๆลาดก็พอได้ใกล้กอง
นี่แหละนี่แหละ นี่แหละ
แม่ค้าก็พอได้มีตังค์เพิ่ม
นะครับ ใช่ครับนี่ผมว่าเราชวนคุยวันนี้บางที่เพื่อนน้ำลายย่อยยากมาเดียวนะ
จ้า
ยากมากนี่หัวหน้าถ้า
อ๋อ
ผมใส่กับว่าน้ำลายย่อยนะ
สมมติว่า ถ้ามีชาวบ้านมารั่วนักท่องเที่ยวมาสมมติเรือวิ่งไปวิ่งมาวิ่งมาถึงไร่ก็อยู่ในอุโมงค์มันยำสวยเลย
ยอนะสุดยอด
เออ
ซึ่งพอมีกิจกรรมไรดอกลูกโป่งมาโยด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 ตามนี้ก็ยังช่วยเลยนะก็วันวาเลนไทน์
ใช่ มันมะ
มันทางที่สร้างกระดูโมง
เออแต่งงานเออนะนี่กุมภาเนี่ยแต่งงานลอดอุโมงค์นะเออ
ซึ่งเราเป็นลูกโป่งที่อยู่ผู้ที่อยู่ผู้ที่ข้ามันไม่สวยมันจะยาวยืดโน่นว
เออ เอ็นด้วย
เออ
เป็นการตกแต่งแต่นี้ดีวันนี้นี่เรามาเถียงคือมันหนังโดนแต่พอหลังจากนี้กับพอช่วงบ่ายเนี่ยคนจะมาเยอะฉะนั้นตรงนี้ครับเราเนี่ยเรามาปั๊บเป็นปีก็มีรายได้คือ
ค่ะ อืม ใช่
อืมพี่กับเรือมีรายได้
ทุกคนจะมีรายได้กันหมดทุกคนเนี่ยตรงเนี้ยซึ่งมันก็กลายเป็นชุมชนเข้มแข็งสีปลัดกระทรวงกันบอกว่าทำอย่างไรให้มีหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านเข้มแข็ง
ใช่ครับ อืม
นี่แหละครับหมู่บ้านปากคูน
เออ
ตีเข้มแข็งโดยนโยบายของรัฐที่นี่บอกเข้มแข็งมันเข้มแข็งเราพยายามทำให้เข้มแข็งทุกเรื่องนะครับ
ค่ะ
ทำให้ชาวบ้านก็ได้มีรายได้ตลอด
เออ
นะครับนี่คือ
แต่ว่าถ้ารัฐบาลเข้มแข็งอย่างเดียวชาวบ้านไม่สนใจก็คือไม่รู้ช่วยปลื้อนะคะแต่เราถ้าชาวบ้านเข้ามาเร็วลงพื้นที่เอาใจชาวบ้านมาใส่เราเราใส่ชาวบ้านเนี่ยแน่นอนค่ะว่ายังยืน
มันถูก ใช่ใช่
ค่ะ
ต้องช่วยกันเราที่ทำกันเราอยากขี้กลานนะ
ก็
นั่นแหละ
คือเพื่อนมาช่วยเลยมาช่วยถึงหน้าบ้านเลยอย่างปิดตู้นวดก็ตามใจเกินนะครับ
อยากขี้กลานเนี่ย ใช่ ใช่ วันนี้น้องเนี่ย
<laughs> อันวิบเคยไหม
ไม่ใส่วิกใช่แค่พูดได้ฟังที่ในคลิปนี้อยู่
อะไร
เออ
เข้ามาขอตัวมาตามมาใกล้ข้อมาใกล้ข้ออีซื้อแล้วนี้ไปที่การ
เราความรวมไม้รวมมือก็เรียกว่าถ้าว่าชุมชนเข้มแข็งในประเทศชาติก็มั่นคง
ใช่
อ๋อ
ใช่ครับ
ชาวนาจะรื่นค่ะ
บ้านเราในการท่องเที่ยวเป็นหลักการภาวนาว่าผ่านผู้ว่าคนไหมนะคะ
เลย อืม
จะได้รวมกันพัฒนาและก็ชาวบ้านประชาชนจะได้รวมพัฒนากันให้การท่องเที่ยวของเมืองโคนจากเมืองรองเป็นเมืองหลักสักที่
ค่ะ
ใช่ใช่
เออ
ตบมือค่ะ